ต่อลาเวน
อืม ได้ไหมอันนั้นต่อได้ไหม
องศาเล่นรถไฟกับพี่พลอย
แต่น้ำหนักทำไมมันเล่นด้วยอ่ะ
เหนือเล่นไป
เออน้องเหนือก็อยากมาเล่นกับพี่องศา
พี่องศา เหนือเล่นกับพี่องศา
แต่รถสายกำลังเล่นรถไฟอยู่ทำไมมันนี่รักกันได้
เออเออเออโอ้ยต่อได้หลายสีเนาะ
ย่ารถไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหนือ
แต่รถไฟเกิดเหตุ
รถไฟเกิดเหตุแล้ว
รถไฟเกิดเหตุลงทาง
โอ้ย
และรถไฟสีแดงจะชนเสีย และท้ายก่อนเลยนี่ไง
เออ
อืม
แล้วคันไหนซ่อมให้คันไหนซ่อมให้
เอาคันนี้ไง
คันนี้มาซ่อมให้
นี่ไงเช่าเสร็จแล้วอ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
<laughs> พูดรู้เรื่องกันไหม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แต่ รถไฟ
ขาดเลย
ไหนทำไหนอ้าวทำไมรถไฟมันขาดแล้ว
องศาลืมคันนั้นองศาลืมคันนั้น
อ่า
แต่รถไฟวิ่งลวนทางอยู่เนี่ยไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยเหรอแล้วอันนั้นองศาไม่เอามาด้วย
แต่เอา
เอ้าหลุดอันไหนซ่อมให้ใครจะมาซ่อมให้เนี่ย
แม่ ย่า
อุ้มก่อน
ย่าดูลูกชนอันเลย
หากมูเรียกหากอู้
อย่าอุ้มอย่าอุ้มอย่าอุ้มเขาจะนั่ง
ย่า
นั่งนั่ง
เขาจะนั่งเขาจะนั่งจ๋าลูก
แต่หัวลูกชนอันเลย
เอาหัวรู้สองอันเลย
ใช่แต่รถไฟคัน
ทำไงทีนี้
นี่นี่คนนี้ก็มาเล่น เขาชอบเล่นเหมือนกันนี่ เด็กๆเล่นยามเย็นกัน
เฮ้ยไม่เจอหัวมาแล้ว
นะ
มันนี่องศาหนึ่งองศาตรงนี้ มันสีเขียว
ไปเขาแบบพี่สาว
ได้ครับโไม่ไปไหน
ต่อนี่ไงองศาเอาอันนี้เสียบตรงนี้
ต่อ
ไป
แต่
นี่
รถคันนี้หัวขาดเหมือนกันเนี่ย
นี่
นี่ น้องเหนือมาเล่นด้วยน้องเหนือมาเล่นด้วย
ยาวมากเลยองศา
นี่รถ
หนูจะเอาอะไรเอานู่นเหรอ
นี่ไงรถยาวเป็นงูเลย
เอานู่นเหรอ
ยาวเป็นงูเลยล่างสีแดงมันต่อได้นะเนี่ยต่อตรงไหนนะ
เล่นรถไฟขึ้นมา
โอ้โห <laughs> มันโค้งมันโค้งมันไม่โค้งตามไม่ตบไม่โค้งตามล้างแล้วที่นี่หัวไปแต่หัวที่นี่เอา
เอ้า มันไม่ใช่รางของมันน่ะ
มันไม่ใช่ล้างแต่ว่า
เอ้า ชนหมดเลย
อีกอันหนึงกำลังสั่งมายังมาไม่ถึงนี่
ทำไมอันนี้มันแรงจัง
เออชอบใจชอบใจ
แล้วต่อข้างหลังด้วยข้างหลัง
อุ้ย
ยานดู
พี่พลอยเลยไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนจอย
ไม่เป็นไรเล่นกับองศาก็ได้
เอาคนนี้คือเก่งเถอะละลูก ฮะ
ทำไมขึ้นน่ารัก
เปิดได้นี่ลูก
คุณย่า
น้องเหนือเปิดได้เหรอ ไหน
ย่า
น้องเหนือยิ้มหาย่าหน่อยจ๋าลูก
ย่า ทำไมน้าเหนือน่ารัก
น้องเหนือน่ารัก
เหนือน่ารัก
เจ๊เจ๊เจ๊แต่
น้องเหนือน่ารัก
ย่าดูรถไฟตัวยาวมาก
โอ้ยรถไฟก็ตกรางก็วิ่งได้เนาะ โอ้เป็นวิ่งรางใหญ่เอ๊ะรางใหญ่ๆแบบนั้นมันอยู่ตรงไหนเนาะเห็นหลายอันอยู่นะ อะจึกกระจักกระจึกกระจักปูนปูน
แต่คนแต่
เหนือเหนือลองเปิดซิเปิดเสียงให้ย่าดูหน่อย เฮ้ยมันรู้เรื่องรู้เรื่องเฮ้ย นั่นน่ะ เอ๊ะ <laughs> ว่าฟังรู้เรื่องเหรอ
แต่รถไฟ
นอกเหนือก็โค้นเนาะนายเนาะ
รถไฟหลุด
ย่า
เออ
ดูรถไฟขาหลุด
โอ้รถไฟหลุดเลย
เอ๊ะเหลือแต่หัว
นั่นน่ะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ยัง
แต่รถไฟหัวหลุดเนี่ย
รถไฟหัวหลุด
แต่เลือก
ทำไมอันนี้อยู่นี่ล่ะองศา
เอ้าถ้ามันชนผนังไง
มันชนเหรอ
อืม